สวัสดีค่ะสวนฝรั่งเมืองเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูการทาบกิ่งฝรั่งของเรานะคะ ที่สวนของเราทาบแบบเสียบลิ่มนะคะ บางท่านโทรมาสอบถามเรื่องกิ่งพันธุ์นะคะ เวลาเราอธิบายไปบอกว่าที่สวนแบบเสียบแบบลิ่มนะคะ ก็จะลูกค้าก็จะถามว่าเป็นยังไงเสียบแบบลิ่ม เดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าที่สวนเสียบยังไง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหงเป่าสือนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จากดูกิ่งแม่พันธุ์แล้ว จากนั้นเราก็คัดกิ่งต้นตอนะคะ เพื่อใช้ในการทำเป็นต้นตอในการทาบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปาดเป็นลิ่ม สองฝั่งนะคะ การทาบแบบเสียบลิ่มนะคะทำให้ต้นไม้ สัมผัสกันติดดีนะคะ แล้วก็ทำให้กิ่งโตเร็ว ไม่ฉีกกิ่งไม่ฉีกนะคะ ลูกค้าที่เคยซื้อจากสวนเราไปส่งกับส่งรูปกลับมาให้ดูนะคะ ต้นโตเร็วมากแล้วก็แผลแผลนี่เรียบสนิทดีเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ต้นตอไปแล้วนะคะ เรามาดูการปาดแบบปาดปาดกิ่งกิ่งพันธุ์นะคะ
เกือบสองนิ้วนี่เนี่ย
นี่ค่ะ ก็จะเสียบเข้าไประหว่างกลางนะคะ จากรอยแผลที่ปาดเมื่อกี้ ค่ะ ก็จะเห็นไหมคะ ก็จะสัมผัสกันนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็ใช้เทปพันให้มิดแผลนะคะ
สองครั้งสองรอบ
นี่นะคะ จากนั้นก็ใช้เชือก ห้อยตรงตุ้มนะคะ ตรงเราที่เอาเชือก ฟางผูกไว้ แล้วก็มัด ค่ะ รัดให้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หนึ่งกิ่งนะคะ นี่ค่ะ จากนี้นะคะ แผลก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
ความยาวสองนิ้ว
ความยาวแผลประมาณสองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ สี่ หก ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ